โอ่งวิเศษ มีบุรุษเข็นใจผู้หนึ่ง ซึ่งตามนี้ก็บอกแล้วว่าเป็นบุรุษเข็นใจ เพราะฉะนั้นก็ยากจนมาก แต่ว่าเขาเป็นคนดีมีศีลธรรม มีสัจจะ จิตใจเป็นกุศล เขาเป็นลูกจ้างท่านเศรษฐี ทำงานด้วยความมานะบากบั่นซื่อสัตย์สุจริต วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีใช้ไปไถนา ในขณะที่ไถนาอยู่นั้น หัวหมูไถไปถูกเอาโอ่งเข้า หัวหมูก็หัก เขาจึงสงสัยว่าไปถูกอะไร จึงได้ใช้เสียมขุดลงไปในดิน ก็ได้ไปเจอโอ่ง เอ้ย โอ่งใบนี้สวยดีนี่นา ที่บ้านเราไม่มีโอ่งใช้ เอากลับไปใช้ที่บ้านดีกว่า เมื่อเขาเห็นว่าสวยดี และที่บ้านก็ไม่มีโอ่งใช้ จึงได้นำกลับไปใช้ที่บ้าน สิ่งนี้จะเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นบุญของชายยากจนเข็นใจผู้นี้ก็ได้ วันนั้น บังเอิญชายยากจนเข็นใจ ได้ทำสตางค์หล่นไปในโอ่ง ซึ่งตั้งใจไว้ว่า จะใส่น้ำเพื่อเอาไว้ใช้ แต่ก็ยังไม่ได้ใส่ เมื่อเหรียญตกลงไปในนั้น ชายยากจนเข็นใจก็ได้เอื้อมมือลงไปหยิบสตางค์ที่ในโอ่ง พอหยิบขึ้นมา สตางค์ที่มีอยู่หนึ่งเหรียญ ก็ยังมีอยู่อีกหนึ่งเหรียญ หยิบขึ้นมาอีกหนึ่งเหรียญ ก็มีอยู่อีกหนึ่งเหรียญ เป็นอย่างนี้อยู่ร่ำไป ทำให้บุรุษเข็นใจผู้นั้นมั่งมีเงินทองอย่างมหาศาล ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปถึงเศรษฐี เมื่อเศรษฐีได้รู้ ทำให้เศรษฐีอยากได้โอ่งเป็นของตัวเอง ก็ได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งความให้ทางการจัดการให้ว่าโอ่งนั้นเป็นของตน เพราะอยู่ในที่นาของตน ตนควรมีสิทธิ์ที่จะได้ แต่ทว่าก็ไม่มีใครกล้าที่จะตัดสินใจได้ เพราะต่างคนก็ต่างอยากได้โอ่งวิเศษ ข้าราชการที่มีอำนาจในการตัดสินความก็ถือโอกาสอยากได้บ้าง จึงนำโอ่งไปไว้ที่บ้านของเขา ก่อนที่จะมีการสอบสวนด้วยความโลภ ซึ่งในบ้านก็มีพ่อของตัวเองอาศัยอยู่ พ่อนั้นมีอายุมากแล้ว เมื่อได้รู้ข่าวเข้า ก็คิดโลภมาก คือตนเองนั้นมีทองคำอยู่ ก็ได้นำทองคำไปใส่โอ่งหลายๆแท่ง เพราะได้ข่าวว่า เหรียญบาทตกลงไปหยิบขึ้นมาแล้วมันก็อยู่อย่างเดิม จึงเอาทองใส่ลงไปเพื่ออยากจะได้มากขึ้น เมื่อใส่ลงไปแล้วก็เอามือเอื้อมลงไปเพื่อจะหยิบทอง ในขณะที่เอื้อมมือหยิบทองนั้น ก็ได้พลัดตกลงไปในโอ่ง พอตกลงไปก็ขึ้นไม่ได้ จึงได้เรียกลูกชายให้มาเอาขึ้น ลูกชายมาเห็นพ่อตกลงไปในโอ่งก็ตกใจมาก จึงได้รีบยกพ่อออกมา พอยกคนหนึ่งก็เหลืออีกคน ยกคนหนึ่งก็เหลืออีกคน ยกมาแล้วตั้งยี่สิบคนก็ยังเหลืออีก ทำให้ลูกไม่กล้ายกพ่อขึ้นมา เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขานและขำขันของคนในเมือง และทุกคนในเมืองก็ได้ลงมติให้ทำลายโอ่งนี้ทิ้งไป